ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านน้องหนูดีเนาะค่ะมาตามห้าน้อยฝากตอนทึกเก่าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็ห้าน้อยเพิ่นเข่าสามสี่สี่สามนะคะ เข่าตรงๆเลยเนาะค่ะห้าน้อยของเมื่อวานนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ห้าน้อยเด้อมื้อนี้สิได้มาตามห้าน้อยฝากตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปหาน้องหนูดีพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้า น้องหนูดี
จ้า
เออเป็นจังไงเมื่อวานนี่คือจังไห้ห้าน้อย เป๊ะเป๊ะแท้ สี่สามสามสี่ เนาะ เมื่อวานนี้แม่พรบ่ซื้อปานใดแม่พรเอาแต่สามตัว ซื้อทำไมสี่สามสามสี่หันมันสิได้เงินว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ยับมันบ่ได้สิบบาท <laughs> หนูดีคุ้มไปซื้อสี่สามสามสี่ว่าแม่พรบ่ซื้อพี่น้องเอ้ยเก็บมันบ่ได้เงินเกือบมันบ่ได้เงิน ไปเลือกเอาแต่สามตัวพี่น้อง <laughs> สองตัวบ่เลือกหนูดีเพิ่นว่าเฮ้ยบัดมันสิได้เงินผัดบ่เอาซั่นโอ้ก็เลยซื้อได้สิบบาทพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้ เออก็ดีใจนะพี่น้องเขาเนาะลูกเนาะ
จ้า
อ่า มื้อนี้ฝันดีบ่มื้อนี้ฝัน ดีบ่มื้อนี้ห้าน้อยเป็นตะเขาอีกบ่มื้อนี้เฮา
เป็นเด็กเขาอยู่
ว่าตะเขาอยู่บ่
จ้าเมื่อคืนฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด
เออฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด
จ้า
ได้หลายบ่บัดนี้
ได้อยู่แต่เป็นเห็ดขมเด้
แต่เป็นเห็ดโขมห้วยมันสิบ่
จ้า
เห็ดโขมนี่มันดีบ่ดีสิบาทอมขมกลืนบ่ตา
ก่อนหมายว่าย่างไปดูน้ำปลาถึงว่าต้นลูกค้ามันเห็นกุ้งนำทางกุ้งใหญ่นำทางเทิงเก็บเอากุ้งเทิงเก็บเอาเห็ดขมเต็มกระตาน
อืม โอ้เทิงเอาเก็บเอากุ้งน้ำทางน้ำทางเต็มเลยบ่ลูกกุ้ง
จ้า
โอ้เทิง
เป็นกุ้งกันใหญ่ได้เป็นซ้ำๆอยู่สองอยู่นะ
อ้าวเก่ามาแล้วทีนี้เนี่ยกุ้งไงกุ้งเก่าเด้อ
จากแล้วหนูก็ว่าได้
เห็ดนี่มันอีหยังน้อเห็ดนี่มาเนี่ย
ว่าเจ็บเอากุ้งไปนำทางได้ได้เห็ดขมไปนี่เต็มกระตานกระตาหนึ่งเอากุ้งกันอีกกระตาหนึ่งเป็นผู้เจ็บเห็ด
โอ้ได้ถึงสองกระตาเลย
จ้า
ว้ายจะได้เต็มเต็มบัดงานนี่ล่ะ <laughs> ให้พี่น้องเฮาได้เด้อลูกจังไดก็ได้เพราะว่าพี่น้องเฮาผู้ทุกข์ผู้ยากอยู่ก็มีลูกผู้บ่มี พริกเขือเกลือปลาร้าก็มีผู้ลางคนเนาะเพิ่นได้สิบได้หาเพราะเพิ่นได้ซื้อสุรสน้ำปลาไป
จ้า จ้า
ให้เป็นไทยทานลูกให้ให้เพื่อความ ให้เอาบุญว่าเท่าไปเนาะอาจสิเว้าบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าถืออย่าซ่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
แล้วก็หลายๆค่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางบางบางท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลางคนก็บอกว่าสิบอกให้ยังเลขเนาะค่ะ บอกเราบ่เห็นผู้ใดอั่นโอนเงินมาให้ว่าซั่นว่าบ่บอกดีก็บ่บอกให้เปลืองน้ำลายจังซี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แอดได้ยินแล้วแอดก็อึ้งคือกันค่ะ บางเทื่อบ่แม่นคนธรรมดาพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่เพิ่นเว้าให้แอดได้ยินนี่บางเทื่อเพิ่นห่มผ้าเหลืองพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะคำนี้เว้าออกมาจากปากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่แอดก็อึ้งคือกันเด้อค่ะพี่น้องก็คือว่าวู้บ่น่าบ่น่าได้ยินคำนี้ออกมาจากปากพระจังซี่นะลูก
จ้ะ
เพิ่นว่าให้ไปก็เปลืองน้ำลายเพิ่นว่า
จ้ะ
นี่ล่ะโอ้ยแม่พรอึ้งเลย อึ้งในคำเว้าของ พระพุทธพระพระสงฆ์คือคือเว้าออกมาจังซี่นะ
จ้ะ
จนทางแม่พรนี่ บ่กล้าไปใกล้เลยเถอะไป
จ้ะ
อย่าว่าแต่บ่ให้ทายฮอดบ่กล้าไปใกล้ ก็คือว่าเพิ่นเป็นพระแล้วเพิ่นคือมาเว้าจังซี่เนาะจังซี่นะก็นั่งคิดได้บัดนี้ มันแม่นอยู่บ่คือเว้าออกมาจังซี่นะบางเทื่อเด้อลูกเด้อค่ะคล้ายๆกับว่า พ่อแม่พี่น้องเฮาสมมุติว่าผู้เฒ่า เพิ่นมีเงินแค่ บ่ถึงร้อยเพิ่นซื้อสามสิบ สี่สิบบาทนั่นบ่
จ้ะ
เพิ่นถือมาเพิ่นก็ได้ห้าบาทสามบาทนั่นนะเพิ่นก็ต้อง เอาไว้ซื้อให้ครอบครัวเพิ่นก่อน
จ้ะ
แม่พ่อนหวังคือว่าคิดว่าทุกๆคนนี่บ่มีผู้ใดบ่อยากเฮ็ดบุญ
จ้ะ
ถ้าทรัพย์สินพ่อมีเฮ็ดบุญจังได้เพิ่นก็เกี่ยมาทำบุญจนได้
จ้ะ
แต่ขนาดเฮามีหน่อยเฮายังแบ่งทานน้อยแม่นบ่ลูก
จ้ะ
ถ้าเพิ่นมีหลายเรื่องใดเพิ่นสิบ่ทานหลาย
จ้ะ
แม่พ่อนว่าจิตใจคนเฮาบ่แตกต่างกัน ทุกคนก็ต้องอยากเฮ็ดบุญ
จ้ะ
ว่าแต่มันเหลือคือจังแม่พ่อนนี่เหลือค่าน้ำมัน เหลือนั่นเหลือนี่เอ้าก็ต้องแบ่งทำบุญอันว่าบางเทื่อบ่เหลือก็เกียรติเฮ็ดก่อนมันยังทันได้ฮอดมือใส่ใจแม่นบ่เฮาก็ต้องเกียรติทำบุญก่อนจังซี่นะมันก็สิคล้ายๆกันพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ทางบ้านก็คล้ายๆกันนะลูกเด้อ ให้โลดให้เป็นบุญ บุญนั่นก็สิหนุนนำคือเก่าเนาะลูกเนาะบุญนั่นก็สิหนุนนำส่งหาหนูดีน้องสินไส้คือเก่าเด้อลูกเด้อจังไดก็ได้ มันสิถึกหน่อยถึกหลายก็ดีใจนะพี่น้องเฮาโลดเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
แม่พรก็เกือบบ่ได้คันหนูดีบ่อันแม่พรซื้อไปว่าซั่นว่าซื้อแล้วซื้อแต่สามตัวหนูดีว่าเอ้าบัดสี่สามบัดมันสิออกบัดบ่ซื้อว่าซั่นว่า ออกอีหลี เก็บมันบ่ซื้อ อ้าววันนี้ก็เข้าสู่ เอาวันนี้แม่พรก็สิแต่งขันขอเนาะค่ะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสำหรับน้ำโคกเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้ำน้ำดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้ำดำ เนาะค่ะกับน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ให้ซื้อน้ำดำฝากสินใจค่ะ แม่นหน่อยแม่นหลายก็ขอขอบบุญขอบคุณค่ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาติตังอหังวันทานาคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิทุติยันติตังอหังวันทานาคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิปายวาจาติตังอหังวันทานาคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิเมตตาตันมหาทาโพปิโยทันทะปริตัง
สาธ
สาเกกาเมเจจะรูเปริขีคาเลจะเกจันดาริเขวิมานีทีเปจันเจจะคาเมตารุวนะหเนเลหาวัตถุนิเคเตกุมมาจานันตุเทวาจาราธาราวิสเม
ุ น้ำน้ำ
ยักขานันธรรมนาคาติขันตาขันสิเกตังมุนีวาระสานังสาวโบเมสุขันตุธัมมังสาวนกาโรอยันอทันตาธัมมังสาวนกาโรอยันอทันตาธัมมังสาวนกาโรอยันอทันตา
น้ำดำโอ้น้ำดำ น้ำดำเว้ย บ่ ปิดไฟยังปิดไฟสกุลปิดเลย
สาธุสาธุสาธุ เมื่อนี้วันนี้ข้าพเจ้านางสาวณัฐธิดาใสวงศาขอเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เทวดูเทวดานางฟ้าสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินสิบสี่สันมาดานปู่มันเอ้ยพุทธการที่หนึ่งเอ้ยพุทธการที่ห้าเอ้ยพุทธการที่เก้าเอ้ยปู่ศรีโทนคราชเอ้ยแม่ยามูเอ้ยแม่ยาศรีปทุมมาเอ้ยปู่นาคาเอ้ยยานาคีเอ้ยปู่นาคราชเอ้ยปู่ขาวเอ้ยยาเทพเอ้ยปู่บุญมีปู่บุญมาเอ้ยเจ้าแม่ทงคาเอ้ยปู่แก้วเอ้ยลูกสีโหสังทองสินใส่ลูกเต่าสู่ปู่สุองค์ครบเจ็ดสิบสี่องค์เอ้ยเจ้าภูมิเจ้าที่บ้านข้าพเจ้านางสาวณัฐธิดาใสวงศาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเจ้าแม่นาธรณีทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเมื่อนี้วันนี้ที่ข้าพเจ้าเนยน้ำเสียงมาก็ดีที่ข้าพเจ้าเนยน้ำเสียงมาประถือก็ขอโทษขออภัยที่ข้าพเจ้าบ่ได้เนยน้ำเสียงมาก็ดีเมื่อนี้วันนี้ก็มีมนุษย์มาลูกหาหลานข้าพเจ้านางสาวณัฐธิดาใสวงศาขอเชิญปู่ศรีโทนคราชเทียมเขาหลังข้าพเจ้าเสด็จเด้อจากเมื่อนี้วันนี้ข้าพเจ้าขอเชิญญาที่ปทุมมาจงมาอ้อมกำแพงเพชรเจ็ดสันอ้อมตู้ข้าพเจ้าด้วยเถิด
มา เราไปใช้เราก็ใจว่าเราดมเลย เราไปใช้มันเราก็ใจว่าเราดม เอาน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งใส่แก้วมาค่ะ แก้วเพิ่นอยู่ใส่แก้ว เออ สาธุ สาธุ
ยตานุกุตตะขยะกุนุสนุกุตตะขยะกุนุสนุกุตตะขปายุกุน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 สนุกุตตะขปายุคนุสนุกุตตะขปายุกุนสนุกุตตะข
สาธ
ยตานุกุตตะขปายุกินสนุกุตตะขปายุคนุสนุคุณนาขยายุคนุสนุคุณนุสนุ
ุ คันมันสินไส้บ่ย่ำเมื่อวานนี้มันบ่ได้ซ้ำได้อลูก
ได้ไปทำบุญง่ายมองเมื่อวันจิตอกจิตใจก็ได้พอปูแม่ยาก็ได้บอกให้ถือซ้ำตัวเลย
จ้าสาธุสาธุ อืม อ่ะมื้อนี้ก็เอาเค็งๆให้พี่น้องเฮาได้เด้อลูกเด้อสิได้
ผม
มีน้ำดำมาฝากมาต้อน สิได้มีน้ำดำมาหา
อาห่วงเหรอครับ
น้ำดำกับดีหม้อเออ
ตามเตรียมไว้เด้อครับผมเมื่อนี้วันนี้พอปูกระเทียมเขาล้างแม่เฮาเด้อครับผม
พ่อปู่ว่าพาไปเฮ็ดบุญแต่ลูกพ่อปู่ว่าพาไปเฮ็ดบุญ
ครับผม
ก็เลย ดีอกดีใจแล้วเนาะเพิ่นได้ไปวัดไปว่า เมื่อวานนี้ก็พาเพิ่นไปแวะไหว้อีผู้ปู่แก้วเพิ่นดีใจได้เมื่อวานนี่ อีแม่ล่างก็ดีใจ
ครับ
แต่ว่ามีใบบัตรใบเบี้ยบ่ยากว่าแต่ว่ามี แนวเติมน้ำมันนกหน่อยพาไปได้เบิดลูกว่าแต่มีน้ำมันเติมนกหน่อยอีแม่พรพาไปได้เบิดหั่นล่ะ
ครับผม
อ่าเมื่อวานนี้ก็ได้รับอนุเคราะห์จาก หนูดีจากคุณตานะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณในความอนุเคราะห์ ทางช่องแม่พรนำเด้อลูกเด้อ
ครับ
อ่าเพิ่นย้ำให้พี่น้องค่ะสี่สามอันสามสี่อันมันสิออกอีแม่พรคือบ่ซื้อเพิ่นว่า
เฮ็ดตุ่มต่ำตุ่มต่ำให้เห็นอยู่เด้แม่บอกแม่ว่าเอาอยู่ในนกหน่อยแม่อยู่เด้
นะคะ จ้ามันจันละมัน บุญผ้าวาสนาบ่ทอกันลูกการถือเลขถือเบอร์คือกันลูกก็คล้ายๆกับว่าถ้าบุญหนุนบุญนำเฮาเฮาก็ได้
ครับ
บุญบ่หนุนบุญนำเฮาก็บ่ได้ลูก
มีนิดมีน้อยก็ดีก็บ่ได้แล้วครับสะสมไปเรื่อยๆได้ทำบุญไปเรื่อยๆนะครับผม
จ้า จ้าจ้าจ้า โอ้ยโทษหลายๆขอ อนุญาตบาทคำลูกสาธุสาธ
ยะตานุกุตตะคปายุกุสนุกุตตะคปายุกุสนุกุตตะคปายุคนุสนุกุนาคยกุนุสนุกุตตะคปายุคนุสนุกุตตะคปาอิกุสนุกุตตะคปายุคนุสนุกุนาคมาอิกุสนุกุตตะคปายุคนุสนุกุนาคยกุนุสนุกุรุยุคนุสนุกุตตะคปาอิกุสนุกุตตะคปายุคนุสนุกุตตะคปาอิกุสนุกุตตะคปายุคนุสนุกุนาคมายุกุสนุกุนุตนุ
ุ
อิสนุกุตตะคปาอิ
คือเก่าลูกหน้าน้อยคือเก่าค่ะ เอาเป๊ะๆคือเมื่อวานนี่แหละลูกเอาแบบสองตัวแห้งแต่คักลูกบ่ต้องตัดยากเลย
ครับผม
สองตัวนี้
ยะตานุกุตตะขยะกุนุสรุกุนะคะละกุนะคะละกุนะคะปะละกมละคะละคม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 ลีลุกุนะกยิสรุกุอิกุอิสละคาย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 ุคนุสรุกุนุสนุกุนุสนุกุนะคะยะกุนุสนุกุตตะคะยะกุนุสนุกุตตายะกุนะคะมายิกุสนุกุตตะคะปะอิกุสรุกุตตะคะปะอิกุสรุกุตตะคะปะอิกุสรุกุตตายุคนุสนุกุตตะคะปะอิกุสรุกุตตะคะยะกุนุสนุกุนะคะยะกุนุสนุกุนุ ยะกุณาคายะกุนุสนุกุตตะคปะอิกุสนุคุณาคายาคุนุตะรูยูคนุสนุกุตตะคปะอิกินตนุกุตตะคปะยูคนุสนุคุณาคายากุนุสนุคุนุตะนุยูคนุสรุคุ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 รุยูคนุสนุคุณาคปะอิกินสนุกุตตะคปะยูกุนสนุกุตตะคปะ
สาธุค่ะ
ผม
อ่านี่เด้อค่ะลายมือสินไส้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวปูพอปูสีสุโธเพิ่นสิ มาเทียมล่างให้สามตัวแข็งๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เลขห้าน้อยมื้อนี้เนาะค่ะหน้าน้อยวันนี้หกศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะคะ พี่น้องหกศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้แม่พรก็สิขอพรฝากพี่น้องปองป่ายเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอพรกับน้องสินไส้ฝาก
เจตานุกุตตะปะยุนสลุกุตตะขยกุลุกุริกุอิสระคาปิกุอิสระคาลุกุนุสลุกุนะขยกุนุสลุกุตะคะละตะลุกุตะคะละตะลุกุลุกุลุกุอิกุอิสระคายุคลุสลุกุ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 อิกุอิสระคีพอมนุษย์มีสุขมีไส้ให้ดำให้ดีให้ดำให้รวยมีอยู่มีกินอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแห้งโรคภัยไข้เจ็บขีดเนี่ยจะได้ของมนุษย์ปัดไปนี่ไปไกลเพราะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนำมนุษย์เด้อครับผมมีครอบครัวอุ่นแจ่มใสเจริญเจริญได้เด้อครับผมซื้อเลขซื้อหวยมือนี้วันนี้ก็ขอให้สามโตปังปังอันใดก็อย่าลืมสินใส่เด้อนำนำเบิดสันได้เด้อครับผม
สาธุ
อันนั้นสินใส่เอาจาก